I T Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วค่ะ ในช่วง ไอ ที Tip จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายด้าน ไอ ที นะคะ เช่น สาระความรู้ กฎหมาย คำศัพท์ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราก็จะมา เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ ทิปทางด้าน ไอ ที นะครับที่น่าสนใจนะครับที่จะ นำเสนอนะครับต่อไปก็คือเป็นการเพิ่มความเร็วในการบูตให้กับตัว Windows เซเว่น นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมหรือว่าระบบปฏิบัติการ Windows เซเว่น ลงไปแล้วเนี่ย เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อย่างในปัจจุบันมันจะเป็น เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก็จะมีสเปค เป็น ซี พี ยู ที่เรียกว่า Core ทู Duo นะครับหรือว่า Core ทู Quad นะครับมีเหมือนกับเป็น ซี พี ยู อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย สองตัวหรือว่าสี่ตัวนะครับเราจะทำยังไงให้ระบบปฏิบัติการของเราเนี่ยใช้ประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ให้ได้มากที่สุดนะครับก็จะมีทิปที่จะมานำเสนอกันในวันนี้นะครับคือทำให้ โอ เอส ของเราใช้ ซี พี ยู ได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับเราจะทำยังไง อย่างเครื่องของผมนะครับมันจะเป็น Core ทู Duo คือมี ซี พี ยู อยู่ในเครื่อง สองตัวนะครับ นี้เราจะให้มันใช้ ซี พี ยู ในการทำงานทั้งสองตัวเลยครับก็ให้เราคลิกที่ปุ่ม Start นะครับ เสร็จแล้วในช่อง Search นะครับก็พิมพ์คำสั่งนี้ลงไป M S C O N F I G นะครับ S config ครับเสร็จแล้วกด Enter ครับ ระบบก็จะเปิดโปรแกรม System Configuration ขึ้นมานะครับเป็นหน้าต่าง System Configuration ขึ้นมา เสร็จแล้วให้เราไปที่แท็บ Boot นะครับ จะมีแท็บ General แท็บ Boot คลิกที่แท็บ Boot นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Advanced Option นะครับ คลิกที่ Advanced Option นะครับ จะปรากฏหน้าต่าง Boot Advanced Option ขึ้นมาให้ครับในกรณีที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเป็น ซี พี ยู Core ทู Duo เนี่ยก็ให้เรา check box นะครับตรง Number of Processor นะครับจะปรากฏหมายเลขนะครับหนึ่งกับสองขึ้นมาให้เราก็เลือกไปที่หมายเลขสองนะครับเพราะว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเป็น Core ทู Duo ก็คือมี ซี พี ยู สองตัวนะครับเราจะให้ ซี พี ยู ทั้งสองตัวมันทำงานนะครับเลือกไปที่หมายเลขสองครับเสร็จแล้วโอเค ครับแล้วก็โอเคออกไปหลังจากนั้นนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะให้เรา restart คลิกปุ่ม restart นะครับหลังจากที่ restart เสร็จนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะใช้ ซี พี ยู ทั้งสองตัวนะครับในการรันโปรแกรมให้เรานะครับก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วให้กับการบูต Windows เซเว่น ได้นะครับต่อไปนะครับในกรณีฉุกเฉินที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรามีปัญหานะครับหลายๆคนคงเคย ได้ยินคำว่า Safe Mode นะครับ กรณีที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราบูตไม่ขึ้นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเข้า Safe Mode โดยที่เราสามารถปรับเปลี่ยนค่าในตัว Windows ได้นะครับ เราเข้าไปที่คลิกที่ปุ่ม Start เหมือนกันนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่ง msconfig นะครับ msconfig ครับแล้ว Enter ไปที่แท็บ Boot เหมือนกันครับ คลิกที่แท็บ Boot แล้วลงมาดูบริเวณในหน้าต่าง System Config นะครับ เราจะเห็นคำว่า Safe Boot นะครับ ก็ให้เรา check box นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปตรงคำสั่ง Safe Boot นะครับ เสร็จแล้วก็โอเค นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการใช้ Windows ของเรา ต่อไปนะครับ ต่อไป เป็นโปรแกรม Stick Note นะครับ หลายๆคนอาจจะเป็น คนที่ขี้ลืมนะครับ ลืมว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นโน้ตนะครับ เป็นโปรแกรมที่เป็นโน้ตเอาไว้สำหรับแปะไว้บนหน้าเดสก์ท็อปนะครับ มันเป็นโปรแกรมที่มีอยู่ใน Windows เจ็ด แต่บางคนหลายๆคนไม่เคยใช้นะครับ เราจะเอาออกมาใช้ยังไงนะครับ ก็คือให้เราคลิกที่ปุ่ม Start นะครับ คลิกที่ All Program นะครับ ก็ไปที่ Accessory นะครับ เราก็เลื่อนดูนะครับ จะเห็นคำสั่ง Sticky Note นะครับ คลิกที่ Sticky Note มันจะเป็นโปรแกรมเล็กๆนะครับ เป็นกระดาษโน้ตนะครับ แปะอยู่ที่หน้าจอของเรานะครับ เพื่อที่จะช่วยเตือนความจำ เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความเตือนความจำลงไปได้นะครับ ถ้าเราไม่ปิดนะครับ มันก็จะปรากฏอยู่ที่หน้าจอของเราตลอดนะครับ เป็นการเตือนความจำอย่างหนึ่งนะครับ เป็นโปรแกรมเล็กๆที่มีประโยชน์นะครับ ต่อไปนะครับ หลายๆคนอาจจะ มีปัญหากับ ตัวโปรแกรม Internet Explorer เวอร์ชันแปด นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า ไอ อี แปด นะครับ ไอ อี แปด อาจจะมีบั๊กนะครับของโปรแกรมนะครับ ใช้ใช้งานไปแล้วก็หน้าต่าง ไอ อี แปด หรือว่า Internet Explorer เวอร์ชันแปด เนี่ยมันปิดไปเฉยๆ เราจะทำยังไงให้ ไอ อี แปด นะครับมัน หายไปจากเครื่องเราได้ หรือว่าเป็นการ remove นะครับ ไอ อี แปด ออกจากเครื่องเราได้นะครับ ก็มีคำสั่ง ดังต่อไปนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม Start นะครับ เสร็จแล้วในช่อง Search นะครับ ให้เราพิมพ์คำสั่งนี้ลงไปครับ คำสั่ง turn window feature on or off นะครับคำสั่งนี้ครับ ที่เห็นบนหน้าจอนี้นะครับ พิมพ์คำสั่งนี้ลงไป turn window feature on or off นะครับ เสร็จแล้วกด enter นะครับ เครื่องของเราก็จะเปิดหน้าต่าง Windows Feature ขึ้นมานะครับ ให้เราเลื่อนดูนะครับ ให้เราเลื่อนดูที่ Internet Explorer เวอร์ชันแปด นะครับ มันจะมี checkbox เครื่องหมายถูกอยู่ด้านหน้าของ Internet Explorer เวอร์ชันแปด นะครับ ถ้าเราจะ remove ตัว Internet Explorer เวอร์ชันแปด ออกจากเครื่องนะครับ ก็ให้เรา เอา checkbox ออกครับ เอาเครื่องหมายถูกออก เสร็จแล้วกด โอเค เครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะรันคำสั่งนะตามที่เรา ระบุลงไปเสร็จแล้วก็จะ restart เครื่องนะครับหนึ่งรอบ ตัวโปรแกรม Internet Explorer เวอร์ชันแปด ก็จะหายจากเครื่องของเรานะครับ มันจะกลับไปสู่ Internet Explorer เวอร์ชันเจ็ด นะครับ ซึ่งอาจจะมีความเสถียรมากกว่า หรือว่าใช้งานได้ ดีกว่านะครับ ไม่มี error อะไรขึ้นมารบกวนเรา หลังจากที่รันคำสั่งตามที่เราระบุลงไปแล้วเนี่ย ก็จะมีหน้าต่างหนึ่งขึ้นมาให้เราคลิก Restart Now หรือว่า Restart Later ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะ ยังไม่ Restart นะครับ ก็ Restart Later ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพอผม Restart เครื่อง หลังจากนี้นะครับตัวโปรแกรม Internet Explorer เวอร์ชันแปด ก็จะหายไปจากเครื่องนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป เป็นการเร่งนะครับ เป็นทิปที่ใช้เร่งฟังก์ชันในการ search นะครับ ในการ search หาไฟล์นะครับ ให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ จะเป็น แปดสิบ เท่า ร้อย เท่านะครับ ปกติเวลาที่เราหาไฟล์ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะครับ ระบบมันจะค้นหาให้เราด้วยความเร็วระดับหนึ่งนะครับ แต่ ถ้าเราใช้ ทิปนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะหาไฟล์ในเครื่องของเราเนี่ยได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับทำยังไงนะครับ ตามมาดูเลยนะครับ ที่หน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับ ก็ให้เราคลิกที่ปุ่ม Start นะครับ เสร็จแล้วในช่อง Search Program and File เนี่ยนะครับ ให้เราพิมพ์คำสั่งนี้ลงไปนะครับ Index นะครับ I N D E X นะครับ Index เสร็จแล้วก็ กด Enter นะครับ จะปรากฏหน้าต่าง indexing นะครับ index indexing option นะครับ เราเลื่อนมาดูที่ปุ่ม modify นะครับ จะมีปุ่ม modify อยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ปุ่ม modify กับ advanced ให้เราคลิกที่ปุ่ม modify ครับ เราคลิกที่ปุ่ม modify จะมีหน้าต่าง index นะครับ location ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ในหน้าจอนะครับ เราจะ ให้ตัวระบบนะครับ หรือว่าตัวเครื่องเนี่ย สร้าง index นะครับใน drive C หรือว่า drive D ของเรานะครับ เรามีกี่ drive เรา check box เครื่องหมายถูกนะครับทุก drive เลยนะครับ เพื่อที่จะให้ระบบเนี่ยสร้าง รายละเอียดนะครับใน drive ของเราทุก drive นะครับ แล้วก็ เวลาที่เราทำการ search หาไฟล์ภายในเครื่องของเรานะครับ มันก็จะช่วยทำให้การ search หาไฟล์ของเราเนี่ย มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเป็นร้อยเท่าเลยนะครับ หลังจากที่เรา check box ในช่องของ drive ทุก drive แล้วนะครับ เราก็คลิกปุ่มโอเคออกไปนะครับ ก็ปิดหน้าต่างนี้นะครับ เราลองมาดูนะครับว่าหลังจากที่เราทำคำสั่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ เวลาที่เราจะ search หาไฟล์อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะทำให้การ search นะครับเป็นไปด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างในที่นี้ผมจะยกตัวอย่าง search หาไฟล์ที่ ขึ้นต้นด้วยตัว M นะครับ Mazda นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นคำว่า Mazda นะครับ ผมพิมพ์คำสั่ง Mazda ลงไปในช่อง Search นะครับ ในช่อง Search เนี่ย ตัวระบบนะครับก็จะ search หาไฟล์ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า Mazda ลงไปนะครับ ขึ้นมาทันทีเลย ด้วยความรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทิปหนึ่งนะครับที่มีประโยชน์สำหรับผู้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ นี่ก็เป็นทิปที่น่าสนใจนะครับที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้นะครับ ในคราวหน้านะครับเราก็จะ นำ ไอ ที ทิปนะครับที่น่าสนใจนะครับมานำเสนอต่อไปในคราวหน้านะครับ สวัสดี